แหนมาอีกรอบนะคะ ตอนแรกกะจะปิดไปแล้วนะคะ แต่ว่ามีคนเรียกร้องว่าให้ถ่ายให้อีกตอนน้อย มันสั้นเกินไปนะคะ ก็ พริกสวนของเรานี่คือจะเป็นระบบน้ำหยดนะคะ ก็คือใส่สายน้ำหยด มาอย่างนี้นะคะ ก็คือ เราจะให้น้ำ ค่อนข้างตลอดนะคะ จะไม่ให้มันแห้ง เพราะอากาศค่อนข้างร้อน เนี่ยนะคะ ก็คือวันนี้คงไม่เสร็จอะค่ะ พนักงานเราคือถ่ายรูปอย่างเดียว คือถ้าใคร มาแล้วก็อยากเก็บเองอย่างเงี้ย เราก็ให้เก็บได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะมี คิดราคาพริกตามจำนวนที่คุณท่านเก็บเหมือนกันนะคะ คืออยากมาถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศดีๆ ท้องทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ บรรยากาศแบบไทยบ้านเราอะค่ะ บางคนที่ไปอยู่ในเมืองอย่างเงี้ย สังคมวุ่นวาย ชีวิตวุ่นวาย อยากกลับมาอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ ทำอย่างนี้ก็โอเคค่ะ มีความสุขค่ะ พูดถึงรายได้ก็พออยู่ค่ะ <laughs> พออยู่พอกินค่ะ ตอนนี้ค่ะ หนุ่มเก็บพริกกับสาวชาวสวนนะคะ <laughs> เลยว่าเขากำลังคุยกันอะไรอยู่นะคะ อย่าว่าแล้วนะคะ เราไม่ค่อยมีสาระหรอกค่ะ เราถ่ายเพื่อความบันเทิงนะคะ เรามี
พนักงานเก็บพริกครับ
รับสมัครนะคะ เราถ่ายเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าดราม่านะคะ ที่เราไม่ให้เกียรติไม่เคารพยายเรา คือเราเล่นกันอย่างนี้ตลอดนะคะ ถ้าเปรียบก็คือลิ้นกับฟันนะคะ <laughs> อยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องกระทบกระทั่งกันธรรมดา นะเห็นไหมคะ บ่นตามหลังเรามาแล้วค่ะ นี่นะคะพริกของเรา ก็ ประมาณ1 ไร่1 ไร่พอดีค่ะ ก็จะออกประมาณนี้ อันนี้คือรุ่นแรกนะคะ ที่เราปลูกก็คือเพิ่งได้เก็บตรงเนี้ยเพิ่งได้เก็บ เป็น รุ่นแรก เนี่ยนะคะ อีกหนึ่งคนนะคะ ได้เยอะหรือยังคะยาย
ได้เยอะแล้วค่ะ
นี่นะคะ พริกสวยๆนะคะ เก็บแป๊บเดียว ได้เต็ม1 ถังแล้ว นี่นะคะ หารายได้อาชีพเสริมให้ กับ ปู่ย่าตายายบ้านเรานะคะ ไม่ต้องไปทำงานหนักๆ เก็บพริกก็ไม่หนักเนาะยาย สบายสบาย ได้เงินค่ากับข้าว แต่ละวัน เนี่ยค่ะ คุยกับแฟนไว้คือความฝัน อยากทำอย่างนี้ให้มีอาชีพเสริมกับคนในชุมชน แต่ปีนี้ก็ทำก็ยังไม่เยอะ ถ้าปีนี้ประสบความสำเร็จ ก็น่าจะปีหน้าก็น่าจะทำเยอะกว่านี้ค่ะ ต้องดูก่อนว่าผลประกอบการปีนี้เราเป็นยังไงนะคะ แต่ก็คาดว่าน่าจะดีอยู่ เนี่ยนะคะ ดูถ้าแบบ ก็คือถ้าพระอาทิตย์ตกก็คือจะแถวนี้คือจะบรรยากาศจะสวยมาก ถ่ายรูปก็สวยมาก แสงสวยมากค่ะ น่ะ พนักงานเราลูกๆหลานๆเราก็มันไม่เก็บพริกเลยค่ะ มันถ่ายรูปอย่างเดียว ใครอยากมาเป็นลูกเขยหลานเขยเรานะคะ เชิญได้ค่ะ มาจีบที่สวนพริกได้ค่ะ
แจมโอนหอยก็บีบจะจำหาแฟนให้สูเลย
เนี่ยค่ะ น้องส่วนนี่อายอยู่แล้วนะคะ อยากเข้ากล้องมากค่ะ พูดขึ้นมาทีไรเราต้องจับกล้องไปที่เธอนะคะ เพราะว่าเธอดึงดูดกล้องเหลือเกิน อันนี้เป็นเจ้าของสวนนะคะ
เก็บพริกครับเก็บพริก
อันนี้จีบไม่ได้นะคะ
จีบได้ครับจีบได้ inbox เข้ามาเลยครับ
ระวังเขา จีบได้ระวังเขาโดนก้านคอนะคะคุณไม่โดนค่ะ แต่เขาอาจจะโดนก้านคอค่ะ
inbox เข้ามาเลย ขอมันสวยๆนะ
พูดใหม่สิคะ
ขอสวย
<laughs> เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวนะคะผัวค่ะโอ้ยไม่ใช่ค่ะ คุณค่ะ
คือว่าไก่แท้
แนะนำตัวนะคะ
ชื่อน้องบีมค่ะ โสดค่ะ
ไม่เกี่ยวกับพริกกูเลยค่ะ โปรโมทพริกให้พี่ด้วยค่ะ
ช่วยมาเก็บพริกหน่อยค่ะ
ปรากฏ
พริกบ่แพงดอกจ้ะทึกถึงหนึ่งดอก3 โล 100
ณตอนนี้เวลานี้
แถม
วงเล็บด้วย
แถมแถมคนซื้อพร้อม โอ้เป็นแถมคนนั้นเก็บพริกพร้อมนะจ๊ะ
เนี่ยค่ะ ต่อมาค่ะ
ติดตามพวกเราได้ว่าไป
คือถ้าจะว่าไม่ใส่หมวกใส่กางเกงขายงขายาวอย่างน้องบีมคนเมื่อกี้นะคะ คือเราเก็บกันตอนจะค่ำแล้วนะคะ คืออากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อนคือ เรามาชิวๆค่ะ เพราะมันเป็นธุรกิจที่บ้านมันเราไม่ได้แบบซีเรียสว่าจะต้องมาเก็บเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นนะคะ คือช่วยๆกัน เลี้ยงหมูกระทงหมูกระทะนะคะ งั้นก็ นี่นะคะ โบนัสค่ะ โบนัสค่ะ บายบายหน่อยค่ะ
โอ้เหลี่ยมตา
โอ้ ไม่เห็นหนังหน้าเลยจ้า ผมปิดหมดเลยจ้า
หัวมันฟูค่ะ
เอามาค่ะ เฮ้ยแล้ว นี่นะคะ
ใครเด็ด ใครเด็ด
ใครเด็ดอ่ะ ใครเด็ดคะ พูดมาใครเด็ด
เด็ดหมดทุกคนครับ
อ่ะ
สาวๆสมัยนี้
ที่สำคัญคืออย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ช่วยเขา บายบายนะคะ โบนัส โบตี้ บายบาย บายบายนะคะ หญิงส่วน
แม่มาแพนตองไอ้พริกงามแห่ง
เฮ้ย วื
เก็บจากพุ่นเลย
ด วืด
ตายจมน้ำแล้ว